สวัสดีครับเถ่าตะแขวตะแอวยุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็มาผมมาพอกับสามทิดอยู่นี่ครับอยู่ขอกงัวขอกควายของอดีตผู้นำหมู่บ้านนะครับ ของพ่อลุงสามทิดนี่แหละครับ ครับพอดีเห็นเพิ่นขี่รถ เขาขี่รถออก ก็คิดว่าเพิ่นที่ลงป่าแล้วครับ ก็เลยออกมาเบิ่งกับแม่นนี่ลีครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะครับช่วงเที่ยง เที่ยงสีขอนไปทั้งบ่ายแล้วล่ะ นี่ครับโล่งอยู่นี่ครับอยู่อยู่ว่าง ที่สามทิดมาบอกพี่บอกน้องมันนั่นแหละอยู่อยู่โค้งของ ขอกกล้วยของพ่อลุงนี่นะครับ นี่ครับ กล้วยของติ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามทิดขอเอานี่ออกให้กล้วยก่อนครับมันของครับมันของ ออกได้แล้วครับนี่เข้าขาดเลยครับเข้าเขา มาของเขาในนี่ครับนี่ เนี่ยมันเขามามาในนี่ครับมาฆ่าอยู่นี่ โอ้ถ้าแม่นแดดแดดก็นี่ที่พักอยู่มือนี่มันบัดล่มครับเดี๋ยวกำลังล่มเลยครับคือพายุสีมาเนี่ยแหละเพิ่นกับปลูกมันใส่นี่เนาะครับเขามันเขาหุ้มใส่นี่ เข้าเข้าเข้าคุ้ยนี่ครับ มันมาของนี่เนาะครับ มันออกบ่ได้สามทีก็เลยตัดเลยครับ กล้วยถึกกำลังถึกหน่อยครับ ดีมือนี่มันบ่แดดแห้งครับช่วงบ่ายนี่ครับ นี่ก็อยู่ในหุ่มอยู่ครับ ตัวนี้มันก็ตากแดดเลยครับนี่ มันเข้ามันของมันก็เลยบ่ได้เข้าหุ่มเนาะครับเพราะว่าเพิ่นผูกเสือกเงาอยู่ นี่ครับเป็น ร่มๆ เป็นคือพายุสีมาครับเป็นพายุ ซื่อๆดอกเป็นร่มซื่อๆดอกว่ามีขี้ฝ่าเพราะฝนสิตกหรอกครับ กะฮ้อนอยู่มื้อนี้กะฮ้อนอยู่แต่ว่าออกมาตรงหน้านี่มีร่มครับ ไปไปเบิ่งเพิ่นตึกแหเพิ่นตึกบ่หลายคนหรอกครับสองสามคน สามคนสี่คน ไปไปเบิ่งทางพี่ก่อนไปเบิ่งน้ำ สร้างเหล็กก่อน เพิ่นว่าเพิ่นเอาใส่ต่อขึ้นมากัน พอดีให้ เด็กน้อย เฮ็ด สีผมให้อยู่ครับ ก็เลยออกมาสะ เฮ็ดทุกปีครับสงกรานต์เด็กน้อยเขาเฮ็ดให้ทุกปี ไปดูมาเบิ่งแหน่ มา บาทเดียวทีนี้
ตัวเดียวมันบัด
ต่อเดียว
บ่หมด
อุ้ยปลาปลานี่ครับ ปลาคอปลาตะเพียนนี่แหละ คนเราฟังครับคนเราฟัง ตุ้มนั้นเพิ่นตึกอยู่ฟังผุนเนาะครับอันนี้เขาอยู่ตัวนี้ เห็ดพ่อเห็นมีสีสันครับสีผมเห็ดแท่นเถาพอแล้วเนาะครับเถาพอเราตะกี้ตั้งแต่เราอยู่น้ำ เราสีเห็ดสีผมตลอดครับ เราสีบ่ยอมให้ หัวเราสีดำเลยก็เลยเห็ด พอแต่เราบ่ได้อยู่น้ำ ก็เลยเห็ดให้เราทุกปีครับสงกรานต์ ก็เป็นความชอบน้ำครับลูกหลานเขาก็พาเฮ็ด สงกรานต์แล้วก็ย่อมดำขึ้นคือเก่าหรอครับมันเลื่อนเลื่อยไว้เขาแล้ว แต่ว่าพูดเรื่องเฮ็ดสีผมมันก็บ่ได้ จำกัดดอกเนาะครับว่าเฮาสิ เฒ่าสิแก่อยู่ความชอบของคนเฮาครับมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น มื้อนี้ติหลาบ่ได้มานำ ติหลาอยู่ทางใต้พุ่นนี้มันอยู่ทางนี้อะ
มีดมาปาดออก
พอเฒ่าคือเอาของไว้ไกลแท้
มันมีปาดได้ทำหมื่นเขาก็ท่านเด็ดตึกแหไหม เขาก็ตึกแหแค่เดียวเลยไหม
เขาจันเพิ่นหมดแล้วไปไง
แม่น
อู้ตะไบก็อยู่ฟังผลครับความพันก็ลงบ่ได้
ถ้าเด็ดตึกแห
มือบ่ทันได้ดี
เมื่อปั๊บ
อยู่หน้าด่างสิพอ บ่ทันได้แห้งสิมือเจ้า
เราจะตับไหม
โอ้ ว่านปานเอาเอื้องติ
จักแล้ว
เมื่อวานเพิ่นเอาอยู่พุ่นครับลุงพุ่น ปลาหลายอยู่แต่ว่าสามติดทำงานวัน นี่ก็เพิ่งได้ปิเขาก็ได้ปิ้งหนึ่งเพิ่นเขาก็วานลงบุรเทือ ทางพุ่นกับตาพ่น นี่สามเท่านี่แหล้วครับโอ้พุ่นขึ้นอยู่ทางพุ่นไหม พอ หันติวเลย ทางพุ่นท่านได้อ่อนบ่ <laughs> คือมาเอามือบ่ได้มานํเนาะหมุนติวเลยหัน นี่ครับปีกายตอนน้ำติดภาพพี่น้องมากอะอยู่ฟังนี่ครับ เบิ่งดูพี่น้องน้ำตอนมันหลากมันเสาะมากครับนี่ ที่เกียนไปหอดนะ เสาหมู่นี่ครับเหียอยู่เพีย มันคดมันโง่มันตื่นมันเขินขึ้นน้ำเรื่อยครับหน่วยมันก็เลยบ่น้ำไหลบ่สะดวก ฟังผลมีป่า ไว้บ่เอาแต่มือนี่เนาะ ฟังพี่ป่าบอนนี่ตัวไงครับ คนสามคนเนาะแหอันบักกวาง <laughs> เพิ่นกะกลางสิมตึกมันกะสิกว้างเนาะครับเพิ่นมีอยู่กันอยู่สามคนหนึ่ง สามเท่าละ เตี้ย เอาเบิ่งอีตาใบเราห่าวกันมันเป็นแหเอ็นครับเพิ่นงุ้มบ่ค่อยได้ดอก อ้าวพอได้ปลาขาวไป ปิ้ง บ่มี
สะอาดดี
สะอาดดีสะอาดดี ปุ๊ดบ่เห็นเด้ปลาบูเด้ตัวหนึงแม่นบ่ นี่ปลาบูตัวหนึงผู้ผู้ซอยอันวิทยาไปขอนแก่นติ
คนไปบ้านโน้นแล้ว
เอาผู้ใดไปขอนแก่นคัน นี่ครับปลาบูตัวหนึ่ง มันปลาบูมาตัวหนึ่ง นั่น
ปลาปูปลาบูทอง
ปลาบูปลาบู ตะพ่นเห็นยังบ่ ตะสวดก็อยู่บ้านเรือ เอา ตะพ่นกำลังสี คุ้มหมอปลายังบ่ ขาวหน่อยตี โอ้ปลาขาวครับปลาขาวสวยหน่อย เท่าเขาขึ้นแล้ว มีอยู่สามเท่านี่ละ ว่างนั้นสิมีหลายก็อยู่เพราะมันมีต่อครับว่างนั้น ถ้าเพิ่นท่านได้เอาดอกว่างนั้นก็เคย ปีที่แล้วก็เคยพาพี่พาน้องมาลงว่างนั้นล่ะ ที่ เอาแหลงทีเดียวได้ปลากดปลา แต่แง่งหลายๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำบกแห้งแล้ว เรือก็เคยตื้นแล้วไปครับสามทิศบ่ลงน้ำเพื่อนดอก สามทิศสิไปเบื้องกันข้าวโพดยายนาง เพราะว่าลมมันแห้งแล้วครับ เดี๋ยวสิไป ซ่อมเบิ้งจากเล็กน้อยฮะเทียลมมันนั่งสิได้หาแนวป้องกันครับย่านต้นข้าวโพดมันลมพี่น้อง แต่ว่าก็สูบน้ำไปได้สองมือแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปบอกพ่อลุงมาเบิ้งไอ้ กล้วยตัวนี้น้ำครับเพราะว่าเข้ามันขาดเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันสิหนี หาเทียมันหนีจากหมูมันขามไปหา หมูอยู่ทางพุ่นครับกล้วยเพิ่นอยู่ทางพุ่นก็มี สิเผาให้เพิ่นมา จับมาเอาเสือกผูกไว้ครับนี่ ย่านเข้ามันขาดตัวนี้ครับ ไปพี่น้องเข้าบ้านมันนี่เป็นคลิปสั้นๆครับ เห็นเพิ่นขี่รถเขาขี่รถออกก็เลย ขี่น้ำมาเบิง กะพาพี่พาน้องมา เอาบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับกลับมาเบิง การหาอยากหากินของคนอีสานบ้านนอกครับตึกสอนย่อนแหน้ำห้วยน้ำหองครับยามแรงเนาะครับเนาะไปเข้าบ้านมานี่พี่น้อง เอาครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับ ที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังก็จะคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียวไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ